ก็นี่นะครับ วิธีการเอาหนูใส่ขวดครับ มันก็จะดูหลอกๆเหมือนจะตายไม่ตายนะผม <laughs> แต่จริงๆก็คิดว่าตายแล้วเมื่อกี้นี้จังหวะเมื่อกี้แบบว่าลวดมันตึงคอเขานะครับเหมือนเขาจะหมดลมหายใจนะแต่ตอนนี้ฟื้นแล้ววันนี้เดี๋ยวจะบอก หนูใส่ขวดนะครับผมมัน ผมมาใส่มาหลายตัวแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้เกิดข้อผิดพลาดครับ เพราะว่าผมกลับมาสายนะครับ แล้ว อากาศมันร้อนนะครับ ผมมันทำให้หนู ที่อยู่ในขวดนะครับ ตายนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นตัวหน้าเดี๋ยวผมจะเอาขี้ยาหรือเอาฟางอะไรนะครับ ชุบน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในขวดนะครับ ผมเพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นหรือว่าขวดมันจะไม่เอ้านะครับ ผมมันจะไม่เกิดข้อผิดพลาดอย่าง นี่ครับอย่างที่ผม เอาหนูมานะครับ เสียดายมากครับผม ไปก็เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรครับผม ติดโชว์มันเลยครับผมนี่ตาหน้าตาตาเลย
มันจะเข้ารูมาเลยนะ
เพิ่งวิ่งมาเหรอ
ใช่เมื่อกี้มันวิ่งออกไปแล้ว
อะไร
แล้วกลับน่าจะกลับเข้ามานี่แหละ
แล้วมึงนี่ชะตาขาดว่ะมึงไปมันก็รอดแล้วไหนครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวดูวิธีการเอาหนูใส่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะใส่ขวดกลับไปนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะเอาไปทำพ่อพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปปล่อยฟาร์มนะเพราะว่าหนูมันเพิ่งติดแล้วมันยังไม่ช้ำครับผม
เห็นนาน ผมไม่รู้แต่รู้ว่ามันวิ่งออกไปตัว
ตัวกำลังแบบว่าสวยๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูวิธีการนะครับผมเดี๋ยวจะเอาใส่ขวดนะนี่ครับอันดับแรกก็ หนูนะครับผมไหนพี่เวียมาดูดิ อันนี้ที่ติดเลยครับผม ผลงาน เดี๋ยวจะฝานนะครับ นี่ฮะ เปิดขวดให้เป็นลักษณะนี้กันนะครับแล้วก็เตรียมตัวเจาะนะครับ จริงๆก็เอาลวดเพราะว่าเรามีลวดดักหนูอยู่แล้วครับผม ดูวิธีของผม เลือดสาดไปบ้างวะ จริงๆแล้วใส่กระสอบนะครับผม
เอาใส่ไปเลยครับแหกแหกนี่
ย้อนกันไป
อย่างเข้าไปแล้ววักเดี๋ยวฟื้นโอ้จะกัดครับอ่าว่าเดี๋ยวฟื้นเลยครับ
ฝืนแล้ว
ฟื้นเว้ย
นี่ครับ
ไม่ฟื้นแล้วไม่ฟื้นแล้วหนู ไม่น่ารอด
ไอ้รอดดิ ฟื้นแล้วครับผม
เป็ดห้าพันตัว
เมื่อกี้อะ
เป็ด ห้าพัน ห้าพัน
แต่นกเป็ดนะเสือกมาลงตรงนั้นพอดีนะ
นี่ครับผม ฮะ
ว่าหรือว่าไง ไป อย่าไปไข่เลย
เป็ดวัยรุ่นนะ
อีกประมาณเดือนนึง รับจ้างรับจ้างเลี้ยง บอกว่าได้ไหม
นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ดูฟังเสียงคู่ครับ
ผมได้ไหมหนูอ่ะ ได้ไม่เยอะ แต่มันได้เยอะอะไรก็เขาดักกันทุกวัน
เหรอ ป้าบอกอะ ทำไมไม่บอกผมตั้งแต่เมื่อวาน ถึงป้าบอกผมก็ไม่มีที่ไป นี่ฮะ นี่เช้านี้ก็ได้หลายตัวอยู่เนี่ยตัวตะกอตะกอนะครับ สามแล้วก็นี่ตัวนะครับผม นี่ครับผลงานเช้า แล้วก็มีในกล่องนี้ครับที่ที่ทำแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าหนูเมื่อคืนมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่ฮะ ผลงาน นี่ครับผม ก็ได้อยู่นะครับเนี่ย หนูแม่พันธุ์ครับผมจะเอามาทำพันธุ์ครับจากไปอย่างสงบ <laughs> มันร้อนครับผมมันช็อกขวดตายแล้วเนี่ยโอ้โหเซ็งเลยผม ตัวเมียซะด้วยนะครับเนี่ย แล้วช็อกขวดครับมันอากาศมันร้อนแล้วผมขับรถมานานครับเป็นชั่วโมงครับ ขวดมันเอ้าตายห่าเลยผม โอ้โหตัวแบบกำลังจะเอาไปเพาะพันธุ์เลยครับเนี่ย ก็นี่นะครับวิธีการเอาหนูใส่ขวดครับ
กินเหล้า อืมเครียด
มันก็จะดูหลอกๆเหมือนจะตายไม่ตายนะผม
กินเหล้า ก็เลยยิ่ง
แต่จริงๆก็คิดว่าตายแล้วเมื่อกี้นี้
ยิ่ง